ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์ และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ สวัสดีค่ะ วันที่ 24 กันยายนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นวันมหิดลค่ะ เป็นวันคล้ายวันทิวาคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก กรมหลวงสงขลานครินทร์ซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยนะคะ ในวันนี้ค่ะ บุคลากร คณาจารย์ นักศึกษานะคะ ได้มารวมกันอยู่ที่หน้าลานพระบิดาเพื่อที่จะทำการถวายสักการะนะคะ แล้วก็วางพวงมาลาแด่พระองค์ท่านค่ะ
รักเอ่ยเคยอยู่เคียงกัน
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ได้
ทั้งนี้มีหน่วยงานภายนอกที่ได้ให้เกียรติมาร่วม
กำหนดให้ว่าวันที่ 24 กันยายนคือวันประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
พิธีวาง
นอกจากที่จะมีกิจกรรมที่บริเวณด้านหน้าลานพระบิดาแล้วนะคะ ในแต่ละคณะก็จะมีกิจกรรมในการน้อมถวายความจงรักภักดี แล้วก็นอกจากนี้แล้วที่บริเวณคณะแพทยศาสตร์ค่ะ
หลังจากที่เราธุรกิจหาดใหญ่ก็ขอเรียนเชิญคุณอรงเดช
ก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่เช้านะคะ 10 โมงครึ่งก็จะมีการบรรยายนะคะ
ตั้งโต๊ะนะคะ
รวมทั้งจะมีการนำเสนอผลงานต่างๆ การมอบรางวัลต่างๆด้วยค่ะ
โลกดำรงเรื่องใจ รักกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน
บริเวณด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นบุคลากรรวมทั้งนักศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
Blue day, there's no sunshine. Why must you go away?
สำหรับในช่วงนี้นะคะ พิธีการวางพวงมาลา หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมราชชนกก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ซึ่งลูกพระบิดาทุกคนค่ะ ได้น้อมนำเอาพระปณิธาน ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งลาภทรัพย์ และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ คณะท่านผู้บริหาร คณาจารย์และนักศึกษาค่ะ ก็จะไปปลูกต้นไม้ภายในบริเวณมหาวิทยาลัยค่ะ
Without the sun. Oh, peaceful nights without the moon.
และนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ทางน้องๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะกำลังทาสีนะคะเพื่อที่จะให้เห็นความชัดเจนนะคะของกฎระเบียบจราจรนะคะ สีขาวแดง โดยที่ได้มีโอกาสได้มาทำความดีกันที่นี่ค่ะ ซึ่งเราก็ถือได้ว่าประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งค่ะ